สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พาชมบรรยากาศในสวน ในสวนนะคะเด้อ บรรยากาศในสวนมีสระน้ำ ต้นมะม่วงเต็มเลย มะม่วงเต็มเลยทุกคน ต้นมะม่วง ก็มีแก้วมังกร แก้วมังกรกำลังขึ้นต้นมะม่วง แก้วมังกรด้วย จ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็ มะม่วงหล่น มะม่วงหล่น มะม่วงก็เต็ม มะม่วงก็เต็มเลย ดอกเต็มเลยทุกคนมีต้นฝรั่ง ต้นฝรั่ง มะม่วงหล่น มะม่วงสุกแก่จัดแล้วก็หล่น จ้ะทุกคน มะม่วงเต็มเลย ทุกคนนี้ ดูนี่กระเจียว นี่ต้นดอกนี่นี่กระเจียวทุกคนนี่กระเจียว กระเจียวบานแล้วไม่มีใครเห็นจนแก่แล้วนี่ นี่เจียวบานจนแก่แล้ว นี่หน่อหน่อเพิ่น หน่อกระเจียว หน่อกระเจียวขึ้นมาเต็มเลย ดอกกระเจียวทุกคน นี่หน่อ เป็นหน่อเป็นหน่อ ดอกกระเจียวขึ้นมาเต็มเลย นี่จ้ะนี่หน่อกระเจียว ยังไม่มีดอก วันนี้ยังไม่เจอดอก เจอแต่ดอกแก่ทุกคนเจอแต่ดอกแก่แล้วนี่ ดอกแก่แล้วกระเจียว กระเจียวแก่แล้วเนี่ย เจียวแก่แล้ว จ้ะ นี่กำลังขึ้นเต็มเลยหน่อกระเจียวนี่ หน่อกระเจียวกำลังขึ้นเต็มเลยทุกคน เจียวในสวนค่ะ หน่อเต็มเลย มีตูม มีต้นมะตูมบ้าน ตูมหอมแก้วลาบเด้อนี่ บ้านยายจูนแก้วลาบเด้อนี่งามนี่ ตูมบ้านก็เอิ้น แก้วลาบ ต้นมะนาว ยังไม่มีลูก มะม่วงลูกใหญ่มาก ทุกคน อันนี้ก็แก้วมังกร นี่แก้วมังกรค่ะทุกคนชมสวนเลยค่ะมันนี่ชมสวน นี่ต้น ส้ม ต้นส้ม มะม่วงดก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 มาก มะม่วงดกมากเลยทุกคน อันนี้ก็ส้มโอ ส้มโอกำลังออกลูกดกดกดก ส้มโอ ส้มโอยังไม่โต ส้มโอลูกยังไม่โตค่ะ เป็นดอกแล้วก็มี กำลังเป็นดอกแล้วก็มีนี่ดอกส้มโอนะทุกคน ส้มโอค่ะ มะม่วง มะม่วงมะม่วง อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สวยไหมทุกคน สวยมากเลย น้ำดอกไม้กำลังดกเลย ชมสวนนะคะชมสวน อันนี้เหลือง เหลืองขมิ้นแก้วขมิ้นอันนี้แก้วขมิ้น อันนี้แก้วขมิ้นจ้า แก้วขมิ้นจ้าสวย กำลังสวยเลย อันนี้ก็มะนาว มะนาวลูกดกมาก มะนาว มะนาวดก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  ดกดกดกค่ะ มีน้องผึ้งตอมเกสรดอกมะนาว ทุกคน น้องผึ้งน้องผึ้ง กำลังเกสรตอมเกสร มะนาวค่ะมะนาว อันนี้ก็ ชะพู แล้วก็ข่า ข่ากำลังงามเลยทุกคน อันนี้ข่าจะข่าชะพู กินอะไรเสียงกินด้วย
เอาบ่เนี่ยเอาสดๆเลย
อันนี้ ทุกคนรู้จักไหมต้นลินใหม่
ลงจากต้นเลย
ลินใหม่หรือลินฟ้า อะไรนี่ ลินใหม่หรือลินฟ้านี่แหละ แล้วก็นี่ชะอมอันนี้ก็ มะระขี้นกกำลังงามเลยทุกคนมะระขี้นก ทำ
เอ๊ะ
มะระขี้นก มะนาวก็งามโอ้ยมะกรูด
หยิบเอาหยิบเอา
มะกรูดก็งามงามอ่ะ
โอ้ย
มะกรูดมะกรูด มะกรูด แล้วก็นี่ มะระกอ คุณมะระกอ มะระกอแล้วก็ ต้น พริก พริกจ้าพริกพริกพริก ทุกคนพริกพริกพริก พริกจ้าพริกพริกดกๆค่ะ สวยงาม
สามโมงแล้ว
ดกๆค่ะ มีพริกมีมะนาวอยู่ด้วยกัน พริกกับมะนาวก็อยู่ด้วยกันทุกคน มีพริกมี มะนาวก็อยู่ด้วยกันลูกเล็กๆลูกเล็กๆนี่ค่ะ มะนาว มะนาวใหญ่ดกๆต้นนี้ต้นใหญ่มากทุกคนท่านมะนาวต้นนี้ต้นใหญ่ หลายปีแล้วด้วย สิบกว่าปี มะนาวต้นนี้ ต้นใหญ่มาก ขอบคุณจ้าขอบคุณที่รับชม พาชมสวน ขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า